สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ กระถางโหดวันนี้พามาชม กระถางใบเท่ๆกันนะครับ เป็นรูปหัวกวาง ซึ่งใบนี้นะครับ เราใช้เวลาทำนานมากครับ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลา ที่จะมาทำปั้นกระถางสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็ทำงาน รับเหมาต่อเติมบ้านนะครับ มีโอกาสก็ทำไว้นะครับ เพราะว่างานไม่มีออเดอร์นะครับ ก็เลยต้อง ทำเฉพาะยามว่างนะครับ เป็นงานอดิเรกไป ก็ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ เสร็จสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับเจ้ากระถางใบนี้ ก็จะเป็นงานศิลปะเท่ๆนะครับ แนวลอฟๆบนแผ่นเพจเหล็กนะครับ แล้วก็โชว์น็อตสีดำ ตัดกับ กระถาง รูปสัตว์นะครับ รูปหัว ของสัตว์ เป็นสีปูนนะครับ งานแบบนี้จะเท่ได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อ เป็นสีปูนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่สีขาวหรือว่าสีดำ หรือว่าจะเป็นสีจริงๆ ที่ใกล้เคียงกับกวางนะครับ แต่นี่นะครับคืองานที่สวยที่สุดก็คือสีปูนแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่เคลือบอะไรเลย วันข้างหน้าก็จะเกิดตะไคร่ขึ้นก็จะสวยยิ่งกว่านี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ งานแบบนี้ จะเหมาะกับ บ้านโมเดิร์นสวยๆนะครับ เหมาะกับ คาเฟ่ ร้านอาหารนะครับ เหมาะกับสนามหญ้าสนามหินนะครับ จะออกแนวโมเดิร์นโมเดิร์นนะครับ บ้านไหนแต่งบ้านสไตล์โมเดิร์นสไตล์ลอฟก็เหมาะเลยครับ ที่จะเอา กระถางนี้ไปตั้งโชว์ด้านหน้านะครับ และที่สำคัญมันคือกระถางบอนไซ แท่นขาตั้งนี้ครับ สามารถถอดได้นะครับตัวนี้ ถอดออกจากกันได้ ด้านบนเราก็ยึดใส่นี่นะครับ เวลายกไปก็ยกไปทั้งท่อนบนนี้นะครับ ขนาดของกระถางนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าสัตว์จริงๆนะครับ ใหญ่กว่า เจ้ากวางจริงๆ เพราะว่าเราต้องการ ที่จะยัดเข้าไปให้ได้2ต้นนะครับ ก็คือจะยัดทำเป็นเขาจำลองเขาของกวางตัวนี้นะครับ ให้ได้2ต้น ดังนั้นนะครับ หลุมก็เลยต้องกว้างขึ้นนะครับ พอหลุมกว้าง สเกลจริงๆของเขาก็เลยต้องใหญ่ตามไปด้วยนะครับ อย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับว่าบอนไซจะขับความสวยงามของเขาออกมาได้มากที่สุดนะครับก็ต่อเมื่อ ได้อยู่บนกระถางที่เป็นเรื่องราวนะครับ เราจะได้เสพศิลปะต้นไม้ได้อย่างเต็มที่ ได้อย่างมากที่สุดนะครับ ถ้าเป็นแค่ต้นไม้บนกระถางธรรมดาธรรมดา ก็จะเหมือนภาพวาด บนกระดาษที่มีแต่ต้นไม้นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีองค์ประกอบพวกนี้เข้ามานะครับภาพวาดนั้นก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้มองเข้าไปในภาพ จะทำให้เราได้เสพงานศิลปะแบบ สมบูรณ์เต็มที่มากที่สุดนะครับ ต้นไม้ที่เราจะเอามาใส่ก็คือ เจ้าต้นตะโกสองต้นนี้นะครับ นี่ครับ ตุ้มก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ดูบนกระถางใบเล็กๆแต่ยังเล็กไม่พอเราต้อง เอาออกอีกซอยออกอีกครับเพื่อที่จะยัดลงไปในหลุมนี้ให้ได้ครับ นี่ครับดูหลุมนี้ ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากอะไรมากนะครับดู ก็ค่อนข้างที่จะเล็ก เล็กอยู่นะครับ ดูครับถ้าเอาลงไปสองตุ้ม ก็ได้ประมาณเท่านี้ครับ แค่ฝ่ามือ <laughs> ครึ่งฝ่ามือ สองกระถางต้อง ยัดลงไปให้ได้นะครับ แต่ก็ สำหรับต้นไม้ที่ มีรากที่เยอะและแข็งแรงแล้ว ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ แต่ตะโกที่เอามาใหม่ๆนี้ไม่สามารถ เอาออกได้นะครับดิน แต่นี้เป็นตะโกที่เราเลี้ยงมาเป็นปีนะครับ น่าจะมีรากฝอยเยอะอยู่ เดี๋ยวเรา มาจัดลงกระถางในวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ทำการ เล็ดใบ เพื่อลดการคายน้ำนะครับใบที่ ไม่จำเป็นเราก็จะลิดออกเลยนะครับ ส่วนใบต้นไหนที่มันยังเป็นใบอ่อนอยู่แล้วจะเก็บไว้นะครับเอาออกเฉพาะใบที่แก่ จากนั้นก็จะทำการ ซอยตุ้มดินออกให้เล็กนะครับ ได้แล้วครับตุ้มดินที่ สมดุลมากที่สุดครับ เข้าได้ทั้งสองต้นก็เหลือเพียงแค่กำมือเดียวขนาดนี้นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ ยังพอมีรากฝอยที่เยอะอยู่นะครับ ตราบใดที่ตุ้มดินไม่แตกเราก็มั่นใจได้ว่าเขาจะปลอดภัยนะครับ แต่ก็ไม่ 100% นะครับ แต่ก็ เยอะกว่า 50% แน่ๆครับโอกาสรอด เดี๋ยวเรามาจัดลงกระถางกัน ใส่ยาทาแผลให้เรียบร้อยนะครับ ทุกจุด โอเคครับก็จบลงไปนะครับสำหรับการ ยัดต้นไม้ลงไปนะครับทั้งสองต้น ได้สำเร็จนะครับอย่างทุลักทุเล ตอนเอาลงไปนี่ก็ที่แรกก็ถ่ายให้ดูอยู่นะครับแต่ว่า คลิปมันยืดยาวเกินไปเลยตัดออกทั้งหมดเลยดีกว่า มันยุ่งยากเกินไปนะครับ มาทำให้ดูตอนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ แบบนี้เลยดีกว่า นะครับองศาก็จะประมาณนี้ครับเอียงนิดนึง ครับจำลองป่านะครับเหมือนป่าเป็นสวนป่าได้เลยครับ ที่สำคัญเป็นเขากวางได้เลยองศาที่เท่ๆแบบนี้นะครับ นี่ หลังจากนี้เราก็จะ ไม่ทำการแตะต้องเขาเลยนะครับ ยึดอยู่แบบนี้เป็นเวลา2 ปีเต็มๆห้ามทำอะไรเลย เพราะว่าวันนี้เรารบกวนเขามากเกินไปแล้วครับ ดังนั้นเราก็เลยต้อง ทิ้งไว้ แบบนี้ครับสัก2 ปีเต็มๆ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เหลือแค่ เจ้า2ตัวนี้นะครับ ม้าครับม้าตัวหนึ่งแล้วก็ช้างอีกตัวหนึ่ง รอการปั้นนะครับช้างเป็นต้นไม้ตรงงาเขานะครับ ส่วนม้าตัวนี้ก็ต้นไม้ก็เป็นขนด้านหลังนะครับขนหลังคอของม้านะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อไปครับ ส่วนเจ้านี่เสร็จเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ